สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้ก็อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยนะรอบนี้ก็พกทุนมาเยอะอีกแล้วนะทุกคนนะรอบนี้ก็คือพกทุนมาสองร้อยนะก็คือไปที่ห้องสี่ก่อนแล้วกันค่ะทุกคนค่ะห้องใหญ่นะ bet ขั้นต่ำเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนนะโอ้โหห้องนี้ก็คือ ใหญ่โตโหฬารเหลือเกินโอ้โหไม่ได้เข้าห้องนี้มานานขนาดไหนแล้วอะรอบนี้เรามาให้ดูเลยแล้วกันว่า ทุนพันสองนี่จะไปไกลไหมหรือจะล่วงอ่ะมาดูก่อนแล้วกันทุกคนค่ะ ดูคร่าวๆก่อนนะโอ้โหโบนัสแม่งเทไปทางต่ำเลยนะทุกคนนะโอ้ยต่ำมาจริงๆด้วยเอี่ยวสามหกนะทุกคนนะอุ้ย
หนึ่ง สาม หก
กราฟเดิมเลยทุกคนค่ะเอี่ยวสามหกโอ้โหสองตาติดแล้วนะทุกคนนะโอ้โห มาสีก็ขอต่ำอีกเลยอ่ะขอไปต่ำเลยแล้วกันนะต่ำเบาๆต่ำสามแล้วกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ารอบนี้คือ ทุนมาพันสองเองนะทุกคนนะอ่ะต่ำสามสองเบาๆก่อนแล้วกันเนาะเย็บๆก่อนเออ มาดูว่าไหลต่ำไหมอุ้ยดอกโบนัสเข้านะคูณสี่ด้วยสองแล้วโอ้โห สองสอง
สอง
หกทุกคน
สอง หก
ต่ำมาแล้วนะทุกคนนะอุ้ยดอกนี้บวกมาแปดร้อยบาท โอ้โหเอาเรื่องอ่ะทุกคนทุนพันสองนี่ ว่าไม่ได้นะโอ้โหใครเข้ามาแล้วสีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องสีด้วยนะคะโอ้โหมามาดูกันต่อมา ไปต่ำต่อนะต่ำเอี่ยวสองสามนะโอ้โห กราฟก็คือเอี่ยวสามแล้วก็สองนะทุกคนนะโอ้โหมานัวๆเลยอุ้ยสองมาแล้ว เอี่ยวสองหกทุกคนเอาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โหดอกนี้ก็
หนึ่ง สองหก
เอี่ยวสองเต็มๆเลยนะบวกมาอีก สองพันแปด เอาเรื่องนะทุกคนนะสองไม้ตาติดแล้วนะบวกตาตอนนี้ก็คือ สี่พันแปด แล้วนะโอ้โหสีว่า สวยฉ่ำมากแม่ทุนรอบนี้โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังแน่เลยรอบนี้ก็ขอตัดสูงเลยแล้วกันเพราะว่าสี่ตาติดแล้วโอกาส มันไม่น่าจะมาใหม่อ่ามันน่าจะตัดแล้วล่ะอ่ะ ตัดสูงไปอุ้ยสี่นะอุ้ยสี่มา โอ้โหสองสี่ห้าสิบเอ็ดไฮโลทุกคนโอ้โหดอกนี้ไม่ได้นะทุกคนนะ
สอง สี่ห้า
โอ้โห เฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะโอ้โหเมื่อกี้ใส่สีอาย้ำเลยเออสีขอย้ำเลยรอบนี้ก็เต็ด รอบนี้ติดสิบเอ็ดไฮโลนะเออสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่หรือ แอท จี ดับเบิลยู สองสี่ จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำโอ้โหแต่ตอนนี้มาดูสีก่อนละกันนะดูมันมันลุ้นมันมันกับสีกับห้องเซียนโคตรนะทุกคนนะโอ้โหดอกนี้ไล่สูงเลยนะโหกราฟนี้คือสูงเร็วๆเลยอ่ะสามสี่ห้าหกเนี่ยโอ้โหดอกนี้
หนึ่ง สี่สี่
เอี่ยวสี่สี่นะทุกคนโอ้โหมันตัด โอ้โห ตัดต่ำมาแล้วอ่ะทุกคนเอ้ย โอ้โหเจ็บเลย ไหลต่ำนะทุกคนนะมันมาต่ำอ่ะ สีก็ต่ำเลย ต่ำเอี่ยวสองสามสี่โอ้ใจคอไม่ค่อยดีอีกแล้วเอาแล้วไงแต่ใจเราสู้นะ มีโอกาสนะสองสามสี่เนี่ยต่ำสีขอไปต่ำสองสามสี่แล้วกันอ่ามาโบนัสเข้าสามนะ อุ้ยโอ้โห สี่ห้าหกทุกคนดอ่กนี้
สี ห้า
โอ้โหสลับปวนเปไปหมดเลยทุกคนโอ้ยดีนะกลับมาได้ทุกคนสามพัน
หก
โหเอาเป็นว่าสีว่ามันผันผวนมากเลยเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันกับทุกคนค่ะเพราะว่าทุนเรามาพันสองตอนนี้ก็กำไรพันแปดแล้วนะทุกคนนะเออก็ว่าไม่ได้นะก็พอหอมปากหอมคอกับทุนค่ะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องสีด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกับน้องสีใหม่คลิปหน้าค่ะ